หลุมเดียว สองหลุมนะระวังจริง
หกดำอย่างเดียวอ่ะ
เอาใครมาเมียส่งท้ายให้จัดให้สองดอก ไหน ก่อนมาตัวเองเดินจะไปแล้วนะ
เมียจัดให้แน่นอนไม่กล้านี่
เขาขอเขาขอเวลาได้ไหมเวลาเขาได้ไหมเนี่ยเนี่ย
คุณเดช คุณเดชนั่งเก่งเลยเนี่ย บอกใครจัดให้แฟนสองดอก
นะ
ครับนั่งก้มหน้าเลย นั่งแบบ เก่งเลยอ่ะจัดเปล่า
กี่ดอกเมื่อคืนอ่ะ
บอกเลย
สอง คุณเยอะ
บอยไม่นับเว้ย บอยไม่นับนะ
ไม่อยากเล่าเลยเว้ย ทำไม่ถ้วน ทำไม่ถ้วนนี่แสดงว่าอย่างน้อยก็เก้า ครูพละทำให้สิบสอง กลับไปที่พวกมึงทำเลยยี่สิบสี่
ผมบอกนะว่าเป็นร้อย
สองหลู
ต่อย
จริงทำไหมนี่ ห้องใหญ่ๆเห็นไหมที่นอนหกฟุต โต๊ะเบียร์ด้วยนะบุหรี่ด้วยเนี่ยแก้วเบียร์ตั้งขวดเบียร์แก้ว มือหนึ่งก็บุหรี่ดูดบุหรี่ โอ้ ทั้งคืน เนี่ย บันไดขึ้นบันไดขึ้นไปด้วยลูกโป่งเยอะเยอะลงมาอีก ลงมาหลานน้อยลงมาวะ
ตามนั่งเลย
บอกหลานน้อยลงมาเล่นเพื่อนลงไปปุ๊บ ทั้งคืนน่ะ จริงๆหลังจากที่ทำให้เก้าครั้งสูงสุดก็เจ็ดเนี่ย กลับไปก็ วันแรกก็เซิร์ฟเซิร์ฟวัน บอก บอกเลย นมหนูอยู่ตรงนี้ อะไรบอกจับคืนนี้ขอก่อนผู้เดชบอกว่าเก้าครั้งเนี่ยมันน้อยยี่สิบสี่ ไม่ต้องให้ใส่กางเกงในนอนไม่ต้องผ้าเลย เปิดพัดลมไว้นอน คืนจริง นะ ไม่ต้องนอนหรอก บางคนเครียดจัดก็นั่ง
วันนั้นน่ะวันนั้นคุณเดชจำได้เปล่าคุณเดชเอาเด็กมานอนอ่ะเด็กอเมริกาน่ะ นอนใส่ไม่ต้องใส่เกงในนะใส่ผ้าถุงด้วย แล้วเปิดพัดลม พัดลมตีผ้าถุงเปิด ผู้เด็กก็สงสัยว่าหนูมาตายตรงไหนวะ
อืมว่าไม่พูดให้ใครฟังกันนะนี่
เดินรอบบ้านรอบบ้านเดินเฮ้ยเหี้ยหนูมาตายตรงไหนที่บ้านวะหันไปหันมาไปมองตรงพัดลมเหี้ยเปิดไอ้หม้อไอ้นั่นเปิดออกมาโอ้โหกลิ่นเหมือนหนูตายเลย ผู้เด็กบอกทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยต้องเอาสเปรย์น้ำหอมมาฉีด
เรื่องจริงเอามาเล่าใหม่
เอามาเล่าสู่กันฟัง
แต่อย่าไป ห้ามคิด
ดังนั้นเมียเหมือนกัน
ต้องกลับไปพิสูจน์เอง
พยายามไม่อย่าให้นอนใส่ผ้าถุง พยายามให้มันใส่ให้ให้ดี
ถ้าถ้า โตโต้เห็นไหมโตโต้มันก็ตาจริงคุมไม่อยู่
นี่แดงข้างบนบางทู
โอ้โห เล่นทุกอย่างเลยมีวิ่งเทควันโด ฮะ รอบนี้มั้ง ปล่อยม้าสนามม้านางเลิงอ่ะ มีสนามม้าด้วย แล้วแล้วเขามีการแข่งม้าอย่างเงี้ยคอยดู
จ็อกกี้จ็อกกี้
มีเวลาดูเขามีเอาม้ามาแข่งเขาก็มีเวลาดูไอ้ผมนั่งดูนั่งดู ไปแล้ว ไปแล้ว
เบิร์ดเลย
ม้ามาไปแล้วโอ้ยตัวดีปื๊ด เสาร์อาทิตย์เราก็จะได้เล่นม้ากัน สนามม้าเราลง ป่าสัตว์ก็มีอะไรนะสแตนดาร์ดจันนั่นน่ะ อะไรนะ สนามม้าแล้ว
อัศจรรย์
จวด
จวด
เบอร์ไหนมึงเบอร์ไหน กูเล่นแบบนักเรียนนี่แล้ว เอางงกับเสียงงงกับเสีย มันเป็นภาษา ที่กูเรียนมาคิดมาก นะ ตามจริงกูไม่ได้ตกลาวหรอก กูคนอีสาน กูไป เกิดคนอีสานจริงแต่โตอยู่กรุงเทพ ภาษาอีสานกูก็ไปเรียนแล้วที่ยศหรือกรมยุทธการศึกษาทหารบกที่กรุงเทพสามปีเนี่ยกูเรียนมากูพูดได้หมดน่ะ
กูเดี๋ยวเรียนวันเดียวเนี่ย
ประแดกตากแดดมึงเคย นี่น่ะมึงคอยดูมันมี จริง มึงเปลี่ยนน้ำอารมณ์ไหมเนี่ย แดดบ้านกินอยู่หรอกินบ้านมึงกิน รู้เรื่องไหมถ้าบอกว่าถ้าน้ำลงขวดนี้นี่ แปดปากเนี่ยมันจะกินถ้า